สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องคงเชียงตุงนะคะ ตอนนี้คือกำลังจะพาทุกคนไปที่ตลาดกาดฟ้านะคะ ไปตอนเช้านะคะ คือวันนี้ก็คือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็เออไม่ใช่สิบสี่ สิบสี่เมษายนนะคะ ก็คือเป็นวันการจ่ายของเชียงตุงนะคะ ก็จะไปซื้อของกินแล้วก็ของตาลอะไรแบบนี้นะคะ
เล่นจ่ายกัดแรงอ่ะมึงนี่
ก็ กัดแรง กระจายมือวะ โอ้โห อ๋อ วันนี้กัดแรง โอ้โหมันเข้ากัดผ้านางอ่ะ
ข้าเขา
อ๋อโอ้ยวันนี้กับพรุ่งนี้เข้าตลาดอยู่นะ เอามาผูกบนกับเข้ามาเนียวบนกับเข้ากับผ้าไง
เข้า
เออมือคือเป็นวันหวัดเนาะ
นั่นเข้าปัดก้อมเข้าปัดก้อมเข้า
อ๋อ เขาจะกาดผ้าเขาก็จะ เออ เขาเออขายของทั้งสองวันนะคะ เพราะเออเจ็ดวันเขาขายของหนึ่งวันนะคะ ที่ตลาดกาดฟ้านะคะ แต่ว่าเออช่วงสงกรานต์นี้เขาจะขายสองวันนะติดติดกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าคนจะเยอะขนาดไหนนะคะ ตอนนี้คือเขามอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้ถึงที่หมู่บ้านปากขามแล้วนะคะ ถนนก็ยากนิดนึง คนเขาจะไปกาดตลาดกาดฟ้าวันนี้คือจะเยอะมากๆเลยนะคะ ถนนนี้คือทำไมคะกว้างนิดนึงแล้วก็ มีขี้ฝุ่นเยอะนิดนึง
อืมมาคุยกัน ต่อโรงเรียน
เปิดไปเจ้า
เด็ก กินข้าวเด็กไป
โรงเรียนปะคะ คนเยอะมากนะคะ ที่ตลาดกาดฟ้านะคะ คือขายผักสด เสื้อใน ซื้อใครจะเกอ
ก็คือใกล้ปีใหม่สงกรานต์นะคะ ก็คนก็จะมาจ่ายตลาดซื้อของตานอะไรแบบนี้ไปทำบุญนะคะ ก็คนก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ ในตลาดก็ไม่ค่อยมีคนขายเท่าไหร่แล้วนะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนจะมีคนขายเยอะมากนะคะ แต่เขาออกไปขายที่ถนนใหญ่ แล้วนะคะ ถ้าถนนใหญ่เวลารถมาก็ จะ ยากนิดนึง นี่ขายของค่ะ ขายของกินทุกๆอย่างนะคะ กาดฟ้าก็ ตลาดกาดฟ้าคือคนจะเข้าเยอะมากนะคะ ช่วงสงกรานต์ปีใหม่หรือว่าเข้าพรรษาออกพรรษาแบบนี้นะคะ ก็ขายผักสดอะไรแบบนี้เสื้อผ้า
นี่สั่งนะ
ก็จะไม่ค่อยมีเยอะนะคะ มีแต่ผักสดของกินอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อใครไม่กินเอาอ่ะ อืม ทุกใส่ของเจ้าหัวแล้ว ไอ้กินเหลือทุกใส่ของ
และ แม่น้ำนังนี่ก็ซื้อ อีสานจะกิน อันนี้ซื้อกลับมาแล้วนะคะ ซื้อของกินนิดหน่อยอะค่ะ อันนี้คือเขาลอกหน้านะคะ เอากินมา สองเฮงเลยกี่อ่ะเรียวนี่ อันนั้นเขาลอกหน้า อันนี้เขามันอะไรถึงโกยจืนมันจืน นี่น้ำหนัง มีผัก ตอนนี้คือเช้าอยู่นะคะ อันนี้ทางเชียงตุงจะเรียกว่าฉางข้าวนะคะ ที่ไทยทำแบบนี้หรือเปล่านะคะ ข้าวเหนียวนะคะอันนี้ ทางเชียงตุงส่วนมากจะชอบกินข้าวเหนียวนะคะ ตอนนี้คือน้องขฟูมาอยู่ที่เวียงแล้วนะคะ มารับเออ หลาน หลานสาวหลานชายนะคะแล้วพี่สาวพี่เขยนะคะ ที่กลับจากแม่สายมาแล้วก็พ่อนะคะ พ่อน้องครูไปเที่ยวแม่สายนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาวันนี้นะคะ วันนี้คือวันที่สิบสี่เมษายนเนาะก็ พาไป เดินตลาดตอนเช้าแล้วก็แวะมาในเวียงนะคะ แล้วก็เออ น้องครูจะไม่ไปที่เขา เล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ วันนี้ก็คือ
ไม่รู้ว่าหลานจะอยากไปหรือเปล่านะคะ ถ้าหลานอยากไปก็จะวนไปให้ถ่ายให้ชมนิดนึงนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านนะคะ ถ้าหลานเหนื่อยรถ นั่งรถมาเหนื่อยๆไม่อยากไปก็คือจะไม่ถ่ายนะคะ แต่ว่าแถวว่านอกครูก็ น้องครูก็เล่นนะคะ แถวว่าแถวเออแบบว่าแถว เมืองนอกที่ ติดถนนใหญ่ที่ใกล้เข้าไปทางหมู่บ้านน้องครูนี่เขาก็เล่นกันนะคะ เขาก็ตั้งเป็นซุ้มเปิดเพลง แล้วก็สาดน้ำปะแป้งกันนะคะ <laughs> ถ้าขับมอเตอร์ไซค์นี่คือ เราจะโลนแบบ เปียกทั้งโตเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเขาขนาดขับรถยนต์เขายังสะใสเลยนะคะ ทั้งที่สะใสแค่รถยนต์ไม่ถึงในเออไม่แบบว่าคนอยู่ข้างในมันไม่เปียกก็เขาก็ยังสะนะคะ ไม่รู้ว่าที่ไทย จะเหมือนทางบ้านน้องครูหรือเปล่านะคะ ทางบ้านน้องครูก็เขาไม่จัดงาน อะไรนะคะ แต่ว่าในเวียงเขาก็จัดงานที่หนองคำอยู่นะคะ แต่ว่าน้องครูไม่ ได้มาดูนะคะ เพราะเป็นกลางคืนเนาะ ก็เที่ยวกลางคืนนี่อันตรายนะคะ น้องครูก็ไม่เคยได้เที่ยวกลางคืนเลยนะคะพ่อแม่น้องครูไม่อนุญาตให้เที่ยวเนาะ ถ้าไม่อนุญาตให้เที่ยวก็จะไม่ได้เที่ยวแบบนี้ ตอนนี้คือมาถึงนี่คือหนึ่งโมงสี่สิบหกนาทีแล้ว แต่ว่ารถโทรยังไม่เข้านะคะ ขี่รถโทรมาแล้วมารับที่เวียงนะคะ
ตอนนี้คือจะไปตลาดเย็นนะคะ ก็ แวะถ่ายให้ชมเขาเล่นน้ำสงกรานต์ให้ชมนิดหน่อยนะคะ เขาก็จะตั้งซุ้มตั้งเตียงอะไรต่างๆ แบบนี้เต็มเลยนะคะแถวเชียงตุง แต่ว่าน้องโฟไม่ได้เข้ามาเที่ยวเลยนะคะ ตอนกลางคืนเขาจะสนุกมาก วันนี้คือวันสิบสี่เมษาก็คือเขาจะจัดใหญ่จัดเต็มนะคะ คือแบบว่าจะสนุกมากๆเลยนะคะ วันนี้คือวันส่งแกนกองด้วยนะคะ น้องคฟูไม่ได้พาไปนะคะ
ฮะ เขาไม่เล่นมั้งในตลาด
วันที่สิบสี่เมษาเขาก็จะเข้าตลาดอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะนะคะ บางคนเขาก็ปิดร้านมาเที่ยวนะคะ เอ่อ วันที่สิบห้าเมษายังไม่ใช่วันวัดนะคะ แต่ว่าเขาไม่เข้าตลาดนะคะ วันที่ สิบหกก็คือวันวัด แต่ก็ไม่เข้าตลาดเหมือนกันนะคะ มาซื้อกับข้าวให้หลานๆนะคะ เป็นเนื้อไก่ทอดอะไรแบบนี้มีทุกอย่างเลยนะคะ ร้านนี้ขายดีมาก บนดูเขาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ แต่ละที่จัดใหญ่จัดเต็มเลย ตั้งเตียงเต็มถนนใหญ่เลยนะคะ
น่าสนุกมากค่ะ
หลานชายมาถึงแล้ว <laughs> นี่ นี่ของเจ้า
พี่สาวพี่เขยแล้วก็หลานๆมาถึงแล้วนะคะ แต่หลานๆไม่ชอบออกกล้องนะคะ มาเที่ยวเชียงตุงในรอบสามปีนะคะ เพิ่งได้มาเที่ยวเชียงตุงเองนะคะใน
ตอนนี้พี่สาวมาถึงเชียงตุงแล้ว อันนี้หลานชายตัวน้อย เอ้ย <laughs> ป้ากระคอสฟูฮักเกอร์นี่ โอ้ย เฮ้ย สำหรับคลิปนี้น้องครูก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปน้องครูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 เออ